เอาเร็วแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้คนละหนึ่งคำถามนะ เราจะมาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นแหละ นะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ จัดของขวัญมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะอย่าลืมนะแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น แชร์แล้วชื่อเล่นแล้วก็คำถามเข้ามานะเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น จัดของขวัญมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น เอาเข้ามากันนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม กดแชร์นะครับแชร์ก่อนนะครับให้มีผู้แชร์ขึ้นนะครับนะ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแล้วก็ของขวัญนะครับ ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละนะครับ ชื่ออะไรอ่ะไม่บอกชื่อ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยผมตอบใครเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะพิมพ์ชื่อมาก่อนดิ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม อ้าวชื่ออะไร เดี๋ยวดูให้ว่าเอกสารคุณมายังสามวันนี้ยังไม่มาผมพูดตรงๆไม่โกหก นะคุณเล็กนะ คุณเล็กเอกสารยังไม่มาไพ่เป็นไพ่เนี่ยสี่ดาบเป็นเป็นไพ่ของ ของการหยุดนิ่งหยุดเฉยอะไรเงี้ยนะคุณเล็กพูดจริงๆตักหน้าไพ่นะ จริงๆไม่โกหกอ่ะ นะไพ่สี่ดาบนี่หมายถึงยังไม่มีอะไรมาเลยพูดจริงๆคุณรอเอกสารนะนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะของขวัญจัดมา เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นเจ้าทั้งหลาย แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม